กุ้งมาทำไร อี พี สอง ขอเสนอ วิธีการเลี้ยงแพลงก์ตอน กุ้งในระยะนอเพียสเนี่ยจะยังกินอาหารที่ติดออกมากับตัวเองนะคะ แต่ในระยะซูเอียเนี่ยเราจะเริ่มให้กุ้งกินแพลงก์ตอนค่ะ ดังนั้นเราจะมาเลี้ยงแพลงก์ตอนที่กุ้งกินกัน แพลงก์ตอนที่เราใช้เลี้ยงนะคะ จะชื่อว่าคีโตเซรัสค่ะ โดยขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการเตรียมอาหารสูตรซาโตะแอนด์ซาริกาวะมีเดียมให้เจ้าคีโตเซรัสกินกันค่ะ ในอัตราส่วนน้ำหนึ่งลิตร เราจะใช้โพแทสเซียมไนเตรตหนึ่งร้อยกรัม โซเดียมไฮโดรเจนออร์โธฟอสเฟตสิบกรัม โซเดียมเมทัลซิลิเกตเก้าไฮเดรตห้ากรัม เฟอริกคลอไรด์สองจุดห้ากรัม หนึ่งสูตรจะใช้ได้กับน้ำทะเลหนึ่งตันค่ะ เราจะทำการขยายแพลงก์ตอนจนได้จำนวนที่พอใช้ ในระยะซูเอียหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้แพลงก์ตอน ห้าหมื่น เซลล์ต่อน้ำหนึ่งมิลลิลิตรขึ้นไป โดยเราจะให้แสงและอาหารในปริมาณที่เหมาะสมจนเกิดแพลงก์ตอนบูม แบ่งแพลงก์ตอนครึ่งหนึ่งไปอีกบ่อ เติมน้ำลงไปจนได้ปริมาณเท่าเดิม ให้แสงและอาหารจนได้แพลงก์ตอนจำนวนที่ต้องการ โดยเราจะสามารถคำนวณจำนวนแพลงก์ตอนได้โดยหยดแพลงก์ตอนลงไปบนฮีโมไซโตมิเตอร์ค่ะ และนับจำนวนแพลงก์ตอน กรณีนับแล้วแพลงก์ตอนทั้งสี่มุมไม่เกินหนึ่งร้อยให้ใช้สูตรที่หนึ่ง แต่ถ้าเกินให้ใช้สูตรที่สองค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้แพลงก์ตอนเอาไว้เลี้ยงกุ้งในระยะซูเอียแล้วค่ะ